โอเคนะครับนะก็ต้องขอกราบสวัสดีคุณผู้ชมทุกท่านกันด้วยเลยนะครับ วันนี้เราก็จะมาเล่นเกมที่มีชื่อว่า Doors นะครับผม เป็นเกมที่ตอนนี้คนเล่นเป็นแสนแล้วนะครับ ก็ไม่รู้ว่ามันมีอะไรน่าสนุกนักหนา คือผมก็เล่นไปแล้วล่ะเล่นจนเกือบผ่านแล้วด้วย แต่ว่าเจอแอมบัสก่อนนะครับก็เลยแพ้ นี่เราก็จะมาเลยแก้มือนะครับ โดยการที่เราจะเข้าอันนี้ โอ้เสียงเกมดังมาก โอเคไม่เป็นไรไม่เป็นไรไม่เป็นไร แล้วก็ให้พวก ช่ำๆนะครับ ไปกันเลยนะครับ อุ้ยยาฮ่าฮ่า แอบเลยแล้วกันเดี๋ยวโดนแย่ง เรียบร้อยฮะ เจอคนตายแน่นอน <laughs> นี่ตายตรงหน้าเลย ไม่รู้เรื่องไง ตายสองคนเลย นี่ไงไม่รู้เรื่องไงเราอะ อุ้ยห้องมืดชิบหาย ใครเคาะอะไรอะ ไม่น่าเลยเพื่อนเราอย่าเพิ่งออกกันนะเพื่อน อยู่เป็นเพื่อนเราก่อน อุ้ยไม่เจออะไรเลยว่ะ เฮ้ยรูมที่15แล้ว อย่างน้อยคลิปนี้ผมก็อยากเจอ มินิบอสแรกอะยังไม่อยากตาย ไปแล้วมันมา แล้ว <laughs> แม่งเห็นหน้าด้วยมี โอ้ยโอเคโอเค โอ้ขอบคุณเถอะพระเจ้า ไหนวะ ไม่เจอเลย อยู่ไหนวะ อ๋ออยู่นี่ อ๋อเนี่ยเปิดให้ละ โอเค มาตอนไหนยังไม่รู้เลยดีนะผมมองไว้ก่อน เกือบโดนแดกละ มองก่อน อุ้ยมาอีกแล้ว ผมยังไม่ได้มองเลยเอ้ยผมยังไม่ ได้ยินเสียงเลยนะไอ้ปิสปิสอะไรนั่น อัปเดตใหม่ แอบแล้วจ้า โอเค เฮ้ยเพื่อนเราเก่งอยู่นะเพื่อนเรายังรู้เรื่องอยู่ ตบหัวแน่นอน อันนี้ยังไม่ใช่อันนี้สั้นเกินนะครับ เรายังไม่ใช่ mini boss หรือว่าใช่วะ เฮ้ยเพิ่ง3 2เองนะถ้ามานี่คือเร็วมาก ใช่เร็วมาก มาเร็วมาก อุ้ยยาฮ่าฮ่า ยาฮ่าฮ่า ยาฮ่าฮ่า โอ้โหอยู่ลึกเหมือนกันนะ เฮ้ยยาฮ่าฮ่า โอ้ โอ้ my god โอ้ว้าว โอ้ร้องมีร้อง โอเค easy นั่นแหละ ตกใจ นึกว่าปิสมา มันต้องเรียกว่าสกิสแหละ แต่ผมเรียกว่าปิส เฮ้ยแต่เพื่อนเราไม่ตายนะ ดูถูกเพื่อนไม่ได้ เพื่อนเราเก่ง อุ้ย โอเคเพื่อนแอบไม่รอเลย โอเคโหมืดเลย มานี่เพื่อน โอ้ไฟกูจะดับแล้วเนี่ย อ๋อ มันมาห้องนี้เลยเว้ย มาโคตรลึก ใช่ไหมสกิส โอเคไม่อุ๊ยอย่ามองนะเพื่อนรัก ไม่งั้นมึงได้เจ็บตัวแน่นอน โห โคตรมืด ขอบใจมากที่ได้ยินเสียง โอ้โห เปิดดิ เปิด มองไม่เห็นมืดตึ๊ดเลย อุ้ยเฮียอะไรอ่ะ เฮ้ยอะไรอ่ะ โอ้ my god ไอ้เหี้ย กูอึ้ง สตันเลย เฮ้ยตกใจตกใจจริง โห โอเคเรามาถึงรูมที่50แล้วนะครับ ก็ต้องขอจบคลิปเป็นเพียงเท่านี้นะครับ ก็ เล่นเอามันเฉย